และทุกๆคนที่หลงทางใน ช่วงปีที่ผ่านมาฮะ เราทำหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เพราะเราคิดว่ามันจะดี รวมถึงแม้บางครั้งเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบมันเลยนะ แค่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องทำเพื่อความอยู่รอด ทำเพราะว่ามีผู้คนมากมายบอกให้ทำเพราะว่าเราเห็นเขาประสบความสำเร็จเราก็อยากมีเหมือนเขาบ้างนะครับ จงมีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม แต่หลายๆคนที่หลงที่หลงทางนะครับ เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ โลก ที่สดใส สวยงามและบางทีเราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียง สิ่งใด ที่ติดตัวมาดังคนทุกคน มีเพียงถนนที่ถูกเตรียมไว้เพื่อให้เราพบกับสิ่งนานา เราต่างเกิดมาเพื่อมีเวลาที่ไม่สมดุล บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่วางอยู่รายล้อม บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อมแต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอม ต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคน คือจิตใจ ของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ เก็บบันทึกความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทาง รักษามัน ให้ดี อย่าเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำปรารถนา ถึงการที่เราเกิดมาอย่างพึงพอใจ มีแค่ไหน ไปแค่นั้นยังคอย ระวัง อย่าพาตัวเองไปรับฟังอะไรก็ตามที่บั่นทอน ใช้ดวงใจ คัดกรองว่าอะไรดีไม่ดีก็พอ เพียงเท่านี้เราจะสุขใจถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็น โดยอย่าไปคิดอย่าไปสนข้างทางถนนที่มันแสนไกล ย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหี่ยวเฉา โลกใบนี้ที่มันกว้างไกล ทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องเรา บางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราแต่บางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลังความสุขล้น น้ำพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เคย เกิดมี ที่ได้เคยทำให้นึกถึง ที่ได้เคย คำหนึ่งพวกเราควรจึงเก็บไว้ในใจ อยู่ด้วยกันในช่วงท้ายๆนะครับ ท้ายคืนนี้แล้วก็ท้ายปีนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเป็นผู้หลงทิศหลงทางอยู่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เพราะคำว่าลองทำสิ่งนี้ดู ทำอาชีพนี้ดูไปสถานที่แห่งนี้ดู มีผู้คนมากมายประสบความสำเร็จจากมันเยอะแยะนะ ด้วยเหตุผลเหล่านี้มันเลยทำให้หลายๆคน ที่เกิดมาโดยที่เราไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย เราก็เลือกเส้นทางไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเราก็จำเป็นที่จะต้องไปตามคนมากมายที่เขาบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จ เราก็ไปตามเขา เพราะเราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันนะครับว่าเราก็ทำเพื่อชีวิตที่ดีกว่าชีวิตที่มันดีกว่า ทำเพื่อความอยู่รอด ทำเพื่อเงิน ทำเพื่อ อนาคตที่เราวาดหวังไว้ทำให้หลายๆคนตอนนี้ยอมที่จะพับความฝันบางสิ่งบางอย่างของตัวเองไว้ก่อน เพื่อไปทำในสิ่งที่บางครั้งเราไม่ได้ชอบด้วยซ้ำแต่แค่มันอยู่รอดนะ ผมเขียนเพลงนี้เพื่อบอกกับเราหลายๆคนนะครับว่าถ้าเรามีเวลาสักนิดหนึ่ง เราเจียดมันมาสักหน่อยมาทำสิ่งที่เรารักจริงๆดูนะครับแม้มันจะล้มเหลวมันก็คือตัวเรา เราล้วนแล้วแต่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ถึงต่อให้คน มากมายบัญญัติเอาไว้ว่าต้องทำอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นสถานที่นี้จะทำให้เรามีความสุขล้น ถ้าเรามา แต่ตัวเราควรจะเดินให้สุดถนน ไม่มีใครสักคนที่จะพบเจอแต่สิ่งสวยงาม และหากถนนเส้นใดที่ลองเดินไปแล้วใจมันเจ็บช้ำก็ควรเปลี่ยนเส้นทางในตอนที่เรายังพอมีแรง อย่าผูกมันตัวเองไว้กับอะไรที่มันทิ่มแทง เพราะเมื่อที่เราสิ้นแรงเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ถึงต่อให้ใครจะเกิดมาบนสิ่งใดกัน แต่เมื่อพอถึงวันทุกคนล้วนแล้วต่างส่งคืน มันไม่มีใครเอาไปติดตัว และคนทั้งหลายต่างก็ต้องลืม แม้แต่ความฝันที่มีมากมาย ก็จะถูกลืนกลับคืนสู่ดิน จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจนจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราจงเป็นหนึ่งคนยามเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม เราทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้แก่ความหลังที่มันงดงามอยู่อย่างนั้น ขอบพระคุณครับ สุดทางนะครับ